จริงๆ แล้วเราทุกคนก็แค่อยากถูกเก็บมาเลี้ยงสักครั้งในชีวิต บางครั้งคุณอาจไม่รู้ตัวหรอกว่า ระหว่างที่คุณกำลังช่วยใครบางคน คุณต่างหากที่กำลังได้รับการเยียวยา ผมเพิ่งอ่านจบไปหนึ่งเล่ม ชื่อยาวนิดนึง แต่ความรู้สึกที่ได้หลังจากอ่านมันกลับเรียบง่ายมาก จริงๆ แล้วแมวจรต่างหากเก็บผมมาเลี้ยง เขียนโดยอุเมดะ ซะโตชิ เป็นเรื่องราวธรรมดาของชายคนหนึ่งที่รับแมวจรมาตัวหนึ่ง แต่เล่มนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเลี้ยงแมว สิ่งมีชีวิตที่ไม่พูด แต่กลับเปลี่ยนเราได้ทั้งชีวิต ตอนผู้เขียนเจอกับแมวจรตัวนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงมัน แค่เห็นมันบาดเจ็บ เดินผ่าน แล้วใจหนึ่งก็อดสงสารไม่ได้ เหมือนกับเราเวลาเห็นอะไรในชีวิตที่ควรจะเมิน แต่กลับสะดุดใจบางอย่างที่ทำให้หยุดเดินแล้วหันหลังกลับไปมองอีกครั้ง และการตัดสินใจเล็กๆวันนั้น กลับเปลี่ยนโลกของเขาไปเลย แมวตัวนั้นชื่อว่าไดคิจิ แปลว่าโชคดีในภาษาญี่ปุ่น ทั้งที่จริงๆ คนที่ได้รับโชคนั้นอาจเป็นเจ้าของเสียเอง เราต่างมีวันที่รู้สึกเหมือนแมวจร พอผมอ่านมาถึงตรงนี้ ผมหยุดไปพักหนึ่งเลยนะ ผมคิดว่าคนเราน่ะ หลายครั้งก็เหมือนแมวจร คือเราหลงทาง เหนื่อยล้า หิวโหย ไม่รู้ว่าใครจะเข้าใจ บางทีเราเองก็แค่อยากมีใครรับไปดูแลแบบไม่ตัดสิน หนังสือเล่มนี้มันไม่พยายามให้คำคมหรือสอนอะไรตรงๆ แต่มันเหมือนกระจกที่สะท้อนว่า แมวไม่ได้รอให้เราดูแล แต่มันก็คอยดูแลเรากลับโดยที่เราไม่รู้ตัว มันช่วยให้เราสงบ ช่วยให้เราหยุดวิ่งไปข้างหน้า แล้วหันกลับมาฟังใจตัวเองอีกครั้ง ความเงียบที่กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย หนึ่งในสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเล่ม คือบรรยากาศของบ้านหลังเล็กๆ กับแมวหนึ่งตัว ไม่มีบทสนทนาหนักๆ ไม่มีดราม่าใหญ่โต แค่ฉากชายคนหนึ่งนั่งจิบชา แมวเดินมาซุก แล้วทั้งบ้านก็ตกอยู่ในความเงียบสงบ ผมนึกถึงประโยคในเล่มที่เขียนประมาณว่า เราอาจเหนื่อยจากโลกภายนอก จนลืมไปว่าบ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่ต้องเบาพอให้เราวางใจ นั่นแหละ ไดคิจิไม่ใช่แค่แมว มันคือพื้นที่ว่างที่ปลอดภัยสำหรับจิตใจ วันที่เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้ให้เสมอไป ตอนหนึ่งในเล่ม ผู้เขียนเล่าว่า เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ช่วยแมวจร แต่พอเวลาผ่านไป เขารู้ว่าแท้จริงแล้ว แมวต่างหากที่ช่วยเขา ไดคิจิพาเขากลับมามีชีวิตที่เรียบง่าย พาเขากลับมารักการอยู่บ้าน พาเขากลับมานั่งนิ่งๆ และเห็นความสุขจากอะไรที่เล็กนิดเดียว พออ่านถึงตรงนี้ ผมก็อดย้อนมองตัวเองไม่ได้ว่า หลายครั้งที่เราคิดว่าเรากำลังเป็นคนให้ สุดท้ายเราอาจเป็นคนที่ได้รับอะไรมากกว่าที่คิด คุณเคยมีใครแบบนั้นไหม หลังอ่านจบ ผมไม่แปลกใจเลยที่หนังสือเล่มนี้จะดังในญี่ปุ่น ไม่ใช่เพราะมันเล่าเรื่องแมว แต่เพราะมันพูดถึงหัวใจคนโดยผ่านตัวแมว ผมว่าทุกคนในชีวิตน่าจะเคยมีใครบางคน ที่คุณเคยคิดว่าคุณเก็บเขามาเลี้ยง แต่จริงๆแล้วเขาต่างหากที่เก็บคุณมาเยียวยาโดยไม่ตั้งใจ บางทีอาจเป็นหมา แมว หรืออาจเป็นเด็กที่คุณเคยสอน เพื่อนร่วมงานที่คุยกันบ่อยๆ หรือแม้แต่หนังสือสักเล่มที่อยู่บนชั้น แล้วคุณหยิบมันขึ้นมาในวันที่ท้อที่สุด สิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่ความน่ารักของแมว แต่มันคือการที่ผมได้ทบทวนว่า แท้จริงแล้วทุกคนต่างเคยเป็นแมวจรในชีวิตใครบางคน รอคอยพื้นที่ที่เรียบง่าย รอคอยแค่ใครสักคนที่จะมองเราด้วยความเข้าใจ โดยไม่ถามว่าคุณเป็นใครมาก่อน แต่ถามว่าหิวไหม มาอยู่ตรงนี้กับฉันก่อน ถ้าคุณมีใครบางคนแบบนั้นในชีวิต อย่าลืมบอกเขานะครับว่า ขอบคุณที่เก็บผมมาเลี้ยง